สวัสดีครับ ช่องบ่าวโพนทองวันนี้ผมพามาอัปเดตตรงสถานี รถไฟของอำเภอโพนทองทุกคนว่าไปถึงไหนแล้ว แต่มาเจอตัวนี้ทุกคนนี่ นี่คือตัวประกอบทุกคนนี่ประกอบรางตัวประแจสับรางไงเนี่ย นู่นนะเห็นไหม ถึงมาวิ่งมาเส้นหนึ่งก็แยกออกเป็นสามเส้นทางนะเนี่ยนะตรงจุดนั้นวิ่งเข้าสถานี เนี่ย คนเนี่ย นี่เขาประกอบอยู่นี่ไงนี่ เอารางใส่นะนี่ ประแจสับรางทุกท่าน สถานีรถไฟกำลังตอกไอ้เสาเข็มชานชาลา เสาเข็มเต็มไปหมดเลยนะที่ตอกอยู่ตรงไหน หน้าสถานีอ่ะเนี่ยตรงโครงสร้างสถานีรถไฟอ่ะ ก็วันนี้เขาไม่ทำงานทุกคนหน้าพายุเข้า เทียน นี่มันมีสามทางทุกคนเนี่ยทางรถไฟหนึ่ง สอง สามทุกคนเนี่ย จะมีแยกออกตรงที่ว่ามาเส้นเดียวก็ประแจสับรางออกเข้าสถานีไงสถานีรถไฟจะมีช่องสองช่องนะ ที่เห็นนะเอาในฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวโพนทองคนรถนะครับผมขอจบคลิปเท่านี้ผมสวัสดีนะครับผม